สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Water Station โดยผม Chef Smite นะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกัน แบบตอนนี้ เมนูฮิตร้อนแรงนะครับที่กำลัง โด่งดังนะครับตามร้านอาหารต่างๆ ก็ ถ้าเป็นร้านดังๆนะครับที่มีคุณภาพนะครับตอนนี้ก็ขาดตลาดแล้วนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของเมนูข้าวเหนียวมะม่วงนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ สนใจนะครับหรือว่าที่ ทำร้านเบเกอรี่อยู่แล้วนะครับหรือทำร้านเปิดร้านอาหารนะครับคือเมนูนี้เนี่ยตอนนี้ไม่พลาดนะครับที่เพื่อนๆจะต้องบรรจุเข้าในร้านอาหารของเพื่อนๆนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะกินนะครับแต่ว่า อยากจะตกแต่ง ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับของเพื่อนๆนะครับให้ดูหน้าตาน่ากินนะครับแล้วก็ถ่ายรูปลงโซเชียลนะครับวันนี้เนี่ยผมก็มี reference นะครับมีรูปแบบนะครับในการ ตกแต่งนะครับข้าวเหนียวมะม่วงของเพื่อนๆนะครับแต่ละจานเนี่ยรับรอง ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ เป็นหน้าตานะครับเพื่อนๆสามารถที่จะถ่ายรูปนะครับลงโซเชียลนะครับลง Facebook ลง Instagram ลง โซเชียลต่างๆนะครับที่เพื่อนๆเป็น สมาชิกในช่องทางนี้อยู่นะครับตอนนี้ก็เป็น กระแสนะครับข้าวเหนียวมะม่วงกำลังมานะครับเพื่อนๆก็ สนใจนะครับ ตอนนี้ก็คือ ตามตลาดนะครับตอนนี้ก็ บางร้านก็ไม่มีจำหน่ายแล้วนะครับซึ่งเป็นกระแสมาแรงมากๆนะครับเพื่อนๆก็คือนำมา ให้เพื่อนๆนะครับได้เป็นแนวทางนะครับในการ ทำเมนูต่างๆนะครับสำหรับเมนู ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ แค่เมนูเดียวนี้นะครับแล้วก็สามารถเพื่อนๆทำได้หลายหลากรูปแบบนะครับ ก็เดี๋ยวเอามาฝากเพื่อนๆนะครับก็ Pinterest นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์แล้วก็ เป็นแอปนะครับเพื่อนๆสามารถ ไปดูได้นะครับที่แนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับในการ ทำนะครับไอเดียในการทำ เบเกอรี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูต่างๆนะครับ ตอนนี้ที่กำลังมาแรงก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนะครับก็มีรูปแบบในการ ทำนะครับในการแต่งจานให้สวยงามนะครับสำหรับเมนูต่างๆที่เกี่ยวกับข้าวเหนียวมะม่วงนะครับก็เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปเป็นไอเดียนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ นะครับสำหรับเมนูที่เป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ อาจจะสร้างรายได้ให้กับเพื่อนๆในช่วงนี้นะครับเป็น เมนูเสริมนะครับสำหรับร้านเบเกอรี่เนี่ยก็สามารถที่จะบรรจุเมนูนี้นะครับ เข้าไป ในร้านของเพื่อนๆนะครับก็นำเสนอเมนูนะครับ แล้วก็รูปแบบการตกแต่งนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ใน Pinterest นะครับ ซึ่งเป็นแอป แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ผมได้แนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้ ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นไอเดียในการทำ เค้กทำคุกกี้ทำเบเกอรี่ต่างๆนะครับ สำหรับเมนูข้าวเหนียวมะม่วง ก็มีไอเดียนะครับ สำหรับเพื่อนสามารถที่จะไปตกแต่งนะครับ สร้างสรรค์เป็นเมนูนะครับก็คือ ดูรูปแบบนะครับ สามารถที่จะเอาไปทำ อันนี้ก็ทำตามได้เลยนะครับแค่ตกแต่ง นะครับหาวัตถุดิบที่เพื่อนๆมีนะครับเอามานะครับตกแต่งให้เป็นรูปแบบที่สวยงามตาม สไตล์ของเพื่อนๆนะครับที่ให้เพื่อนๆดูนะครับก็เป็น แนวทางนะครับ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับสำหรับ แนวทางการตกแต่ง นะครับเมนูข้าวเหนียวมะม่วงนะครับจากข้าวเหนียวธรรมดามะม่วงธรรมดานะครับก็สามารถที่จะเอามาทำเป็น เมนูนะครับแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะครับสามารถที่จะเพิ่มราคาได้นะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็มี เมนูเท่านี้นะครับที่ ตอนนี้เป็นกระแสอยู่นะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาไปปรับใช้กันได้ นะครับสำหรับวันนี้ก็เจอกันคลิปหน้านะครับจะมีอะไรดีๆนะครับมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กันไว้นะครับกดรูปกระดิ่งนะครับ ในช่อง Butter Station โดย Chef Smite นะครับสำหรับเพื่อนๆ ที่สนใจเมนูอื่นๆนะครับก็มีเมนู นะครับในช่องนี้นะครับติดตามได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ